สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้ว ทำไมมันว่างเปล่า ไม่มีอะไรให้กิน <laughs> มีค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ติ๊กไปได้ลำไยมานะจ๊ะ กล่องนี้ประมาณ 7.9 นะคะ 7.9 ออโร ติ๊กตีเป็น 8 ออโร ก็ประมาณคูณ 35 เนาะ ติ๊กเอาหลัก 35 นะคะ บางคนอาจจะว่า 37 บาท 38 บาท ไม่ใช่หรอกค่ะ ติ๊กว่า 35 บาทนี่มันเป็นมาตรฐานค่ะ ขึ้นขึ้นลงลงก็จะเท่านี้นะคะ 200 กว่าบาทค่ะกล่องนี้นะ มา ไปพอดีว่าไปร้านไทยมา เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าติ๊กซื้ออะไรมาบ้างเนาะ อันนี้พากินลำไยแป๊บหนึ่งนะ พอเรากินเสร็จนิดนึงเราไปดูว่าสิ่งที่ติ๊กไปวันนี้มาไปสองร้านนะแต่ติ๊กไม่ได้ซื้อเยอะนะคะ ซื้อพวกขนมอะไรนิดๆหน่อยๆผักนิดๆหน่อยๆเพราะว่าติ๊กมีแล้วเนาะใครบอกอยู่เมืองนอกลำบากไม่ลำบาก ของมีเหมือนเมืองไทย ว่าแต่มีเงินซื้อไหมแค่นั้นเองนะคะ ทุกคนแต่จะแพงนิดนึง up เท่าตัวนะคะ คือเราทำงานเราก็ซื้อกินค่ะเนาะกินแล้วก็จะได้มีแรงทำงานนะจ๊ะดูค่ะ สดมากนะคะสดมากค่ะนะบ้านเรามันหากินง่ายแล้วก็ถูกค่ะแต่ที่นี่ หากินยากค่ะนะ แล้วก็แพงด้วยนะคะอยู่เมืองนอกไม่ลำบากหรอกคุณมากยูโรดก็จะมีเงินกินบอแค่นั้นแหละ มีเงินก็ซื้อได้เบิดละค่ะในร้านเอเชียนั่นเต็มอยู่ของกิน มีเบิดผักสะเดาก็ยังมีคิดแค่นั้นละคุณเอ้ย บักลิ้นฟ้าก็มีค่ะ <laughs> แต่ราคามันจะเท่าโตนิดนึงสำหรับติ๊กนะ ติ๊กว่าการอยู่เมืองนอกไม่ได้ลำบากนะคะ บางคนบอกลำบาก ไม่ลำบากค่ะ มีเงินกินบอแค่นั้นละค่ะ อากาศหนาวก็ใส่เสื้อผ้าค่ะ อาจจะมาใหม่ๆอาจจะใช่อยู่หนาว อากาศหนาวอยู่ๆไปแล้วก็ชินค่ะ ติ๊กก็เป็น มาใหม่ๆหนาว หนาวเราก็ต้องปรับโตพอปรับโตมีงานเฮ็ดก็อยู่โตค่ะ อยากกินหยังก็ซื้อกินค่ะ อย่าไปคิดยากนะ เนาะบางคนบอกว่าเอ้าอยู่เมืองนอกมันลำบาก อาจจะเป็นบางส่วนนะติ๊กก็ว่าติ๊กไม่ได้ลำบากนะ อายุเขาเลข4คือติ๊กนี่ลองไปหางานที่เมืองไทยเฮ็ดเจ้าว่ามีเฮ็ดบ่บ่ค่ะ แต่ติ๊กมาเฮ็ดอยู่นี่ติ๊กมีงานเฮ็ดเงินก็โอเคนะคะ เนาะนะสำหรับคนที่โชคดีสามีรวยก็มีคนเลี้ยงดีไปค่ะ วาสนาหอย <laughs> บ่มีคือเขานะคะ เอาซื่อๆเนาะ <laughs> เอาแบบเป็นแปลนนี่แหละค่ะ <laughs> สามีไม่ได้รวยนะจ๊ะ ทำงานเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องทำงานช่วยกันนะจ๊ะเนาะ ค่ะ ลำไยสดๆ นะจ๊ะ ส่งตรงจากไทยนะจ๊ะ แซ่บค่ะ โดนๆ ได้กินเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าติ๊กได้อะไรมาบ้างนะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะ ไปดูกันว่าติ๊กได้ซื้อของหมดไป 60 ติ๊กตีเป็น 60.5 ยูโรนะคะ ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะ ได้ของขนาดไหนนะ ได้แค่นั้นจริงๆ ของแพงค่ะ แต่ก็ซื้อกินคือเก่า ลูกอยากกินก็ต้องให้ลูกค่ะเนาะ บ่แม่นแต่ปากแม่ สามีก็กินนำได้ค่ะ ขาดบ่ได้คือปลาแดกค่ะบาดเนี่ย <laughs> อย่าลืมนะคะ ไปดูรีวิวแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติ๊กด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปดูเลยว่าติ๊กได้อะไรมาบ้าง เลิฟๆ นะคะ
สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้วมา ปกติก็จะเจอแต่ติ๊กกินใช่ไหม ทีนี้วันนี้ติ๊กจะมารีวิวของที่ติ๊กไปร้านเอเชียมานะคะ ร้านเอเชียมาซูเปอร์ ร้านเอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตติ้งนะคะเนาะ วันนี้ติ๊กได้อะไรบ้างนะ อันดับแรกขาดไม่ได้บ้านนี้นะคะ ปลาร้าไหม้นะจ๊ะ วันนี้ไปได้นี่ค่ะ ลำไยมาหนึ่งกระปุกอย่างนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม หนึ่งกระปุกอย่างนี้นะคะ ลำไยบ้านเราเลยนะ ประมาณ 7.9 ออยโร ก็ติ๊กตีไป 8 ออยโรนะ เนี่ย แล้วก็ไปได้มาม่ารสต้มยำกุ้งนะคะ มาให้ลูกสาวเนาะ เพิ่นชอบกิน แล้วติ๊กก็ได้ยูโรคัสตาร์ดเค้กนะคะ เอาไว้ไปทำงานแล้วก็ให้ลูกด้วยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นของไม่มากค่ะ วันนี้ไปซื้อนิดเดียวนะ ปกติติ๊กซื้อเยอะกว่านี้ แล้วก็มีขนมให้ลูกค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ไปได้แหนมมาค่ะ แหนมนะคะ ส.ขอนแก่นเนาะ ไปหาไส้กรอก ส.ขอนแก่นบ่พ้อ ไปได้ใบมะกรูดแช่แข็งมาจ้า เบิ่ง ผักชีหอม เอาฮากมันนะจ๊ะเนาะ เอาฮากมันก็เลยแบบ จะเอารากผักชีก็เลยเอามาแบบแพ็คอย่างนี้ ปกติเขาก็มีแบบตัดรากแล้วเอาแต่ต้นได้นะคะเนาะ แล้วก็ได้เห็ดเข็มทองมา ของทั้งเบิดนี่นะคะ เกือบ 100 ยูโรเด้อ แพงแฮงนะคะ ร้านแรกติ๊กไปสองหม่องเนาะ เพราะว่ามันบ่มีร้านที่สองก็เลยไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่ง ร้านแรกอัน 31 ยูโร ร้านที่สองอัน 27 นะคะ ก็จะประมาณเกือบ 60 ยูโรนิดๆ เราตีไป 65 ยูโรนะคะ คุณก็เอา 35 คูณดูค่ะ คูณ 65 ดูนะเนาะ คุณก็จะเห็นราคาของนะคะเนาะ แพงค่ะ แต่ก็กิน เฮ็ดงานมาก็กินค่ะ มักสุดคือบักลำไยนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวติ๊กก็สิแกะกินนะคะ หนึ่งกล่องนี้ประมาณ 8 ออยเนาะ 8 ออย 8 ออย คุณก็ติ๊กตีราคาเงินเป็น 35 บาทนะ ไม่ต้อง 37 38 หรอกค่ะ มาตรฐาน 35 ไม่ขึ้นไม่ลงเท่านี้นะคะ เนาะ คุณก็คูณดูแล้วกันนะคะว่า 35 คูณ 8 ออยโรมันเท่าไหร่เนาะ ติ๊กก็ไม่ได้มีเครื่องคิดเลขคิดให้ดูเนาะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เนาะ ง่ายๆเลย 35 ติ๊กตีราคานี้เนาะ เพราะว่าค่าเงินมันไม่คงตัว แต่ว่าติ๊กตีเป็น 35 มาตรฐานนะคะนะว่าราคาเท่าไหร่เนาะ โอ้ เครื่องตัวนี้ไม่มีเครื่องคิดเลขเหรอ ก็ลองคูณดูค่ะนะ นี่แหละค่ะ ชีวิตเมืองนอกนะ ของคนที่อยู่เมืองนอกแพงก็ต้องซื้อนะคะ อยากกินก็ต้องซื้อ ส่วนมากก็จะมีของขนมให้ลูกล่ะค่ะ เจ้าของก็จะมีตัวนี้นิดนึง เพราะว่าอันอื่นติ๊กก็มีแล้วนะ ติ๊กก็แค่ไปส่งลูกไปเรียนพิเศษแล้วก็เจ้าของก็ซื้อของนิดหน่อยๆนะคะเนาะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ติ๊กด้วยนะว่ามันเท่าไหร่เนาะ ว่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วยังไงติ๊กจะไปหา สำหรับคนที่มาหาติ๊กก็รอนิดนึงนะคะ รอนิดนึงนะ เดี๋ยวติ๊กคิดให้ดูนะคะว่าเท่าไหร่เนาะทั้งหมด มาค่ะ จะคิดให้ดูนะ ติ๊กตีเป็น 60.5 แล้วกันเนาะ ของทั้งหมดที่ซื้อวันนี้คูณ 35 โอ้ย 2,000 กว่าบาทค่ะ 2,117 บาทนะคะ ที่ได้มา ของแค่เนี้ยไม่ถึง 10 ชิ้นนิดๆนะคะ ได้แค่เนี้ย 2,000 กว่านะคุณนะ แพงมากค่าใช้จ่ายที่นี่นะคะ ส่วนลำไยของติ๊กนะ 8 คูณ 35 สิ อันนี้ 280 บาทนะคะเนี่ยนะ 280 บาทนะคะลำไยเนาะ ลำไยแพ็คนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวจะแกะชิมสิ โอ้ คุณ น่ากินอยู่นะเนี่ย เห็นไหม สดๆอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ เดี๋ยวติ๊กแกะให้ดูนะ แป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ย โอ้โห ยังสดๆอยู่เลยค่ะ เนื้อใสๆเด้งๆนะคะ เดี๋ยวชิมเลย หวานกรอบค่ะ อร่อยมาก โอเคนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีจ้า